สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ MIFITNESS Podcast วันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆ กับคำถามยอดฮิต ซึ่งผมถูกถามบ่อยมาก เวลาคนที่เข้ามาในยิม หลายคนจะถามผมว่า พี่ครับ ผมต้องยกหนักแค่ไหน หรือบางคนก็จะถามว่า พี่ยกกี่กิโล จริงๆ แล้วคำว่าหนักของแต่ละคน ไม่ได้มีไม้บรรทัดมาวัดตายตัวครับ แต่มันจะมีไม้บรรทัดส่วนตัวที่เราต้องหาให้เจอ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเผยสูตรลับที่ง่ายกว่าที่คิด ว่าเราจะเลือกน้ำหนักยังไง ให้พัฒนากล้ามเนื้อแบบไม่ต้องเสี่ยงบาดเจ็บ หัวข้อแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ น้ำหนักขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ถ้ามีคนมาถามผมว่า ผมยกหนักแค่ไหน ผมตอบไม่ได้ในทันที เพราะน้ำหนักที่ผมจะยก มันจะเปลี่ยนไปตามเป้าหมาย จำกฎเหล็กข้อนี้ไว้นะครับ น้ำหนักคือเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย ยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้ครับ สมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะยกเพื่อเน้นความอึด ถ้าวันนี้คุณจะยกแบบเน้นความอึด คุณจะเลือกน้ำหนักที่คุณสามารถยกได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง แต่ถ้าวันนี้เป้าหมายของคุณคือการสร้างกล้ามเนื้อที่สวยงาม คุณจะเลือกน้ำหนักที่คุณยกได้ แปดถึงสิบสอง ครั้ง แต่ถ้าวันนี้เป้าหมายของคุณคือการสร้างความแข็งแรง คุณจะเลือกน้ำหนักที่คุณยกได้ หนึ่งถึงห้า ครั้ง เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะยกดัมเบลหรือเลือกน้ำหนักขึ้นมา ถามตัวเองก่อนครับ ว่าวันนี้เป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วคุณจะรู้ว่าน้ำหนักที่คุณจะยกอยู่ที่เท่าไหร่ หัวข้อต่อไปนะครับ การเลือกน้ำหนักที่พอดีกับจำนวนครั้ง มือใหม่หลายคนชอบคิดว่าต้องยกให้หนักที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ วิธีเลือกน้ำหนักที่ถูกต้องคือ คุณต้องยกเองได้ และได้จำนวนครั้งตามที่ต้องการ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ สมมุติว่าคุณต้องการยก สิบ ครั้ง น้ำหนักที่ถูกต้องคือน้ำหนักที่คุณสามารถคุมฟอร์มการเล่นของคุณได้อย่างน้อย แปดถึงเก้า ครั้ง สอง ครั้งสุดท้าย คุณจะเริ่มสั่นเริ่มตึง แต่นั่นเป็นจุดที่สำคัญมาก เป็นจุดที่ท้าทายกล้ามเนื้อคุณที่สุด ถ้าคุณยกเองไม่ได้ เพื่อนที่คอยเป็น spotter ให้คุณ ถึงจะเข้ามาช่วยครับ จำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ คำว่าพอดี เท่ากับจำนวนครั้ง อย่าเลือกน้ำหนักตามเพื่อน อย่าเลือกน้ำหนักที่เพื่อนช่วยเรายกทุกครั้ง อย่างน้อยในหนึ่งเซต คุณต้องยกเองได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หัวข้อต่อไปนะครับ การ spot หรือการ save ที่ถูกต้อง คือการช่วยให้จบ ไม่ใช่ช่วยยก มือใหม่หลายคนจะเข้าใจผิด ว่าเวลา save เนี่ยคือการที่เพื่อนเข้ามาช่วยยกตั้งแต่ครั้งแรก จนถึงครั้งสุดท้าย ถ้าทำแบบนี้กล้ามเนื้อหารสองครับ เราได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อนได้อีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งการ save ที่ถูกต้องเนี่ยคือการที่คุณยกได้เอง ใช้แรงตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้ สมมุติว่าคุณอยากจะยก สิบ ครั้ง คุณต้องเลือกน้ำหนักที่คุณสามารถยกเองได้ เก้าถึงสิบ ครั้ง ไม่ใช่ว่าคุณยกได้แค่ สามสี่ ครั้ง แล้วเพื่อนมาช่วยยก ครั้งที่ เก้า ครั้งที่ สิบ เนี่ย คุณอาจจะยกเองได้ไม่สุด หรืออาจจะยกไม่ได้เลย จังหวะนั้นแหละครับ คือจังหวะที่เพื่อนจะเข้ามาช่วย save หรือมาช่วยยก เป็นการช่วยประคองให้จบเซตอย่างปลอดภัย จำไว้นะครับ การใช้น้ำหนักเยอะๆ แล้วให้เพื่อนช่วย save ทุก rep ไม่ได้แปลว่าคุณยกได้ แต่มันแปลว่าคุณเลือกน้ำหนักที่ผิด แล้วก็มาถึงบทสรุปแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ เลือกน้ำหนักที่เราเล่นได้ตามเป้าหมายของตัวเอง ให้เพื่อนเป็นแค่ตัวช่วย ในช่วงสุดท้าย เพื่อความปลอดภัย แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่า การยกหนักแต่ไม่ได้ใช้แรงตัวเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครที่มีคำถามเรื่องการเลือกน้ำหนัก หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ สามารถให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ